ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน
สนับสนุนโดย Carlsberg รถยนต์ Suzuki แกมโบ
อ่าฮ่าตอนนี้อยู่กับ JACKLEKK Channel นะฮะ ซึ่งวันนี้ ไม่ธรรมดาครับพิเศษเลยเพราะว่าวันนี้เราจะพามาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเราจะพาไปที่บูธของ Suzuki เป็นพิเศษเลยนะครับ เราจะพามาดูเรียกว่ารถยอดนิยมนะ ในบูธของ Suzuki เลยว่ารถที่ขายดีของ Suzuki ที่สุดเนี่ยเป็นรุ่นไหนเป็นตัวไหนแล้วก็ตัวไหนน่าใช้น่าซื้อน่าเล่นบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันในบูธของ Suzuki นะฮะที่สำคัญเดี๋ยววันนี้เราจะมี Q&A ด้วยเดี๋ยวเราจะถามไปถามสาวๆนะฮะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคำถามของเรา แต่ว่าก่อนจะไปถึงสาวๆดูรถก่อนอย่าเพิ่งบ้ากามกันดูรถก่อนนะฮะ นี่ อันนี้คือ New Suzuki Swift แจ่มมากตัวนี้คือตัวแบบตัวแต่งอะแต่งเต็มอะ ข้างในก็สวย ที่สำคัญคือไม่แคบด้วยนะ คือหลายคนคิดว่า Suzuki Swift จะแคบแต่ว่าไม่แคบเลยนะฮะ แล้วก็นี่คือจุดเด่นของเขานะ คือประตูหลังเนี่ย ปกติรุ่นอื่นๆ เนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า Suzuki Swift เขาก็จะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้เพื่อให้มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ดูสปอร์ตขึ้นนั่นเอง ดูข้างหลัง ระหว่างที่พักขานี่คือ กว้างมาก แล้วก็ตัวแต่งเนี่ยคือเฟี้ยวสุดบอกได้เลย อันนี้ก็ Swift ดูราคาได้ราคาไม่แรง ผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทบ้าแล้ว คือวัยรุ่นที่เพิ่งแบบว่าเรียนจบหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำงานใหม่ๆเนี่ยได้เลย ตัวนี้คือเหมาะมาก ตอนนี้เป็น XL7 ตัวใหม่เขา อันนี้ก็แบบ ขยับขึ้นมาหน่อยจากวัยรุ่นเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็ออกแนวเป็นรถครอบครัวได้ ข้างในดูข้างใน เฮ้ยข้างในจอมันเริ่มเลย ดู สวยงาม ที่สำคัญ คือจุดเด่นของ Suzuki ก็กว้างนะ คือรถเขาไม่ได้แคบนะ ยิ่งพอเป็นไซส์แบบเนี้ย งานจะมีอีก 2 วัน ลองแวะมาดูกันได้นะฮะ ที่บูธของ Suzuki มีเยอะแยะมากมายจริงๆ นอกจาก Swift XL7 ก็ยังมีอย่างตัวนี้Suzuki Ciaz ตัวนี้ก็ออกแนวเป็นเก๋งหน่อย คือราคาแบบน่ารักทุกรุ่นเลยอะ่ะ แต่ว่าวันนี้ รถที่ขายดีที่สุดใน Suzuki น่าจะเป็น Swift นะ เพราะว่า รูปทรงมันเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นมาก สีน้ำเงินนี่แจ่มมาก นี่ Suzuki Carry ซึ่งมีหมอแลบ หมอที่บ้าที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฮะเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย คือสามารถนำไปใช้ดัดแปลงเป็นธุรกิจ เขาเรียกว่า SME เริ่มต้นของ วัยรุ่นได้ของคนรุ่นใหม่ได้นะ คือสามารถดัดแปลงได้ คือซื้อที่เนี่ยเขามีที่ที่ออกแบบให้ด้วย ตกแต่งให้ด้วย เรียบร้อย ครบวงจร เนี่ยอย่างอันเนี้ยทำเป็นแบบ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย แต่ว่าที่ผมเห็นบ่อยๆเนี่ยคือคนเอาไปทำเป็นแบบ food truck เอาไปทำเป็น food truck กันก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะเลย เฟี้ยวมาก และนี่นะฮะก็คือโฉมหน้าของ Suzuki Carry Biosafety Mobile Unit ครับ หรือว่ารถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะฮะในเชิงรุกครับ ซึ่งเหตุผลที่ Suzuki เลือกส่งต่อความห่วงใยในสังคมผ่านหมอแลบแพนด้านะฮะก็ด้วยสไตล์การเล่าเรื่องที่เข้าใจง่ายของหมอแลบครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องซับซ้อนอย่างความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ก็ตามนะฮะเพราะว่าการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนตลอดกระบวนการการเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ดูรถพอแล้ว จุดประสงค์เราวันนี้เนี่ยรถ นิดนึงพริตตี้หน่อยนึงก็แล้วกัน เดี๋ยวจะคุยกับน้องๆพริตตี้สาวๆเขาเรียกว่านางฟ้าประจำบูธ Suzuki คือเรามีคำถามน่ารักน่ารักมาถามน้องแหละ อยากรู้เหมือนกันถามแทนผู้ชายว่าสเปคเขาเป็นยังไง หรือว่าแนวความคิดเขาเป็นยังไง หรือว่าให้น้องเขามา present รถสักหน่อยก็ยังดี เพราะว่าอยากรู้รายละเอียดของตัวรถด้วย เดี๋ยวให้น้องๆเขาน่าจะคล่องกว่า เดี๋ยวไปเจอน้องๆเลย ตอนนี้อยู่กับน้องๆแล้วผมเดินมามั่วๆเขาเดี๋ยวให้น้องเขาลอง เขาเรียกว่า present Suzuki ดูหน่อยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปแนะนำตัวกันก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหสูงโปร่ง ผมเป็นหมากระเป๋าเลยนะฮะ แนะนำตัวกันหน่อยฮะ ชื่ออะไรกันบ้างฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Suzuki Lady Bowie ค่ะ
สวัสดีค่ะ Suzuki Lady Mai ค่ะ
โอ้โห Lady Bowie กับ Lady
ไมค่ะ
Mai เดี๋ยว Lady Bowie กับ Lady Mai ช่วย สอนพี่หน่อยหรือว่า present หน่อยว่า
ได้เลย
รถ Suzuki Swift นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เชิญ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ เป็นดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ตค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ชอบความทันสมัยแล้วก็ดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ย
ด้านในนะคะเป็น
มีอะไรบ้าง
คอนโซลดีไซน์สปอร์ตนะคะ เป็นรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็มีหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วค่ะ มาที่ด้านหลังนะคะ
เพิ่มความ
สามารถเก็บของได้เยอะมากหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ ตอบโจทย์วัยรุ่นอย่างพวกเรา
ใช่ค่ะ ชอบความแบบว่ามีความเล่นนิดนึงไม่ได้แบบเรียบหรูขนาดนั้นอันนี้จะแฝงความเรียบหรูนิดนึงค่ะ
ค่ะ อืม
อ่า
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยสามารถขับขี่ได้ เราใจมาก <laughs> จะอ่ะ
เราใจเหมือนพวกเราไหมคะ
ให้พี่ตอบดีกว่า
ยิ่งกว่าเราอีกค่ะ
อ่ะหมดเรื่องรถละเดี๋ยวมาคุยเล่นๆกับน้องบ้างเพราะว่าอยากรู้เป็นการส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวถามสาวๆทั้งสองเลยว่า ถ้ามีแฟน
ค่ะ
จะเลือกแฟนหล่อหรือรวยอ่ะ
<laughs> ให้พี่ไมค์ก่อนพี่ไมค์ก่อน
คิดนานทำไมคิดนานอ่ะบอบบี้ก่อน
บอวี่ก่อนบอวี่ก่อน รอหรือรวยดี
อ่าหล่อกินไม่ได้ค่ะเอารวยดีกว่าแต่ว่าหล่อก็คือหล่อก็ดีก็คือผลพลอยได้ค่ะแต่หลักๆคือผลพลอยได้คือก็โอเค
อ๋อ แต่ถ้าหล่อด้วยรวยด้วย ก็โอเค เออน่าคบมากเลย อ่ะน้องไอ
อ่ะน้องไม้อะคะชอบคนหน้าตาดี
อ่า
แต่ถ้ารวยก็คือกำไรชีวิต <laughs>
แล้วถ้าหน้าตาดีมาเลยแต่ว่าโอ้โห อัตคัดเลยยากแค้นเลย
ก็ต้องขยันทำงานอ่ะเนาะ <laughs>
จะกินข้าวทีไม้ขอ20ไปกินข้าวหน่อยอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ไหวค่ะ <laughs>
ไม่ไหวเหรอ ถ้าหน้าตาดีแต่ว่าอัตคัดขนาดนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน้
ก็ไม่ได แต่ว่าช่วยทำมาหากินได้นะคะเออช่วยกันได้
อ๋อ โอเคช่วยกันได้โอเค อ่ะถ้างั้นถ้ามีแฟนจะเลือกอาชีพไหนดีระหว่าง ศิลปินดาราหรือนักกีฬา
อืมเราชอบ ไม่รู้ว่าศิลปินดาราคือเฉยๆอะค่ะเออชอบนักกีฬามากกว่า
อ่า แต่ว่าหน้าแย่เลยนะ
เออ
หน้าแบบขูดฟุตปาดมาเลยอะ
เอ้ยไม่เอา
แต่ว่าหุ่นล่ำเลยได้ไหม
ปกติไม่ชอบหุ่นล่ำมากอะค่ะเออไม่ชอบมันน่ากลัว
อ่ะเหรอไม่ชอบกล้ามปู อ๋อแสดงว่าบอยเลือกนักกีฬา
<laughs> ใช
ไม่ละไม่ละ
่
ไม่ชอบนักกีฬาเหมือนกันค่ะชอบคนออกกำลังกายฟิตฟิต
อื ม
firm firm อะไรอย่างงี้
ต้องซิกแพคต้องแน่นปักต้องกล้ามปูไหม
เออ ต้องแน่น ไม่ถึงกับกล้ามปูแต่แบบชอบคนสุขภาพดีรักการออกกำลังกาย
อ๋อ
เราได้
ใช่
อ๋อ
จะได้ไม่เหนื่อยง่าย
เออแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องแบบหน้าตานะเออถ้าเลือกหน้าตากับหุ่นนะ
เออ
อ่ะอ่ะบอบบี้ก่อน
มันก็ต้องหน้าตาก็ต้องนิดนึงอะค่ะแต่ถ้าไม่ได้มาเลยก็ไม่ได้ก็ขอโสดดีกว่า
เออ <laughs> ก็คือออกแนวทะนงตนด้วย
<laughs> อื
แนวหยิ่งด้วยเออ
ม ก็ขอนิดนึงไม่แย่เกินไปแบบพอดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเค อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
ถ้ามีแฟนสมมติถ้ามีแฟนแล้วกันนะจะเที่ยวทะเลหรือภูเขา
ชอบทะเลค่ะอื
อ่า
ม
มาล่ะ
ไม่หรอกไม่ชอบภูเขา
คำถามสุดท้ายเลยแล้วถ้ามีแฟนจะไปเที่ยวทะเลกับภูเขาเนี่ยใช้รถอะไรไปเที่ยวครับ
ค่ะ
ก็ต้อง Suzuki สิคะ
<laughs>
เรามีหลากหลายรุ่นเลยค่ะหลากหลายสไตล์อื
ครับผม อ่าได้หลายแนวเที่ยวไหนก็ได้
ม ใช่ค่ะ
ถ้าขึ้นเขาจะใช้รถรุ่นไหนดี
รถครอบครัวก็มี ถ้าขึ้นเขาเหรอคะก็ต้องลุยๆนิดนึง เราต้องดูว่า
XL7
เราต้องดูว่าเราไปกับแฟนหรือไปกับครอบครัวถ้าสมมติว่าเราไปกับครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่เราก็จะแนะนำ
อืม อืม อ่าโอ้
Suzuki เออร์ติก้าค่ะเออ
ถ้าไปกับแฟน
ใช่ ถ้าไปกับแฟนก็ได้หมดนะ Swift ก็ได้ Ciaz ก็ได้เรียบหรูมีความเรียบหรูถ่ายรูปสวยค่ะ
โอเค ผมว่าสองคนนี้น่าจะอยู่ยาวแล้วล่ะ ก่อนลากันไปฝากขอแฟนๆเปิดวาร์ปหน่อยฮะ IG หรือ Facebook ก็ได้แล้วแต่
ได้ค่ะ ก็ IG my_ สุรัสวดีนะคะ แล้วก็ส่วน Facebook สุรัสวดี my ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะ
โบวี่
ค่ะ IG ของโบวี่นะคะ ก็โบวี่ KYN ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ กัญญาณัฐดุตยะค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่กับน้องๆ Suzuki Lady ที่เหลือนะฮะอีก5คนไม่น่าเชื่อผมมายืนนี่ผมเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดอะไร ในดงของนางฟ้าสักอย่างแต่เดี๋ยวมาคุยกับน้องๆกันให้น้องๆแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะ
น้องเชอรี่ฝั่งโน้น
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะนุกค่ะ
ฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ ตังเมค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเฟรมค่ะ
โอเควันนี้มีคำถามน่ารักน่ารักมาถามกันแล้วกันเอาตอบทีละคนเลยก็ได้อะสมมุติถ้าเรามีแฟนหรือว่ามีหนุ่มที่เข้ามาจีบเนี่ย จะเลือกหล่อหรือว่ารวยเป็นอันดับแรก อ่ะฝั่งไหนก่อนดี
นี่เลย
อ่ะฝั่งนี้ก่อนอ่ะ หล่อหรือรวยดี
หล่อหรือรวยใช่ไหมคะ เอาจริงๆก็ไม่ได้สนว่าจะหล่อหรือจะรวยขอแค่นิสัยดีไปกันได้ค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันสบายใจแล้วก็ไม่นอกใจกันซื่อสัตย์ต่อกัน
เราตอบออกกล้องหรือเปล่าออกกล้องหรือเปล่าออกกล้องหรือเปล่าเอาดีๆ
เอาจริงๆหนู
อันหน้าแบบหน้าอันหน้าอย่างพี่หน้าแย่มาแต่นิสัยดีอ่ะเอาไหม นี่ไงเห็นไหมมันคิดแล้วเห็นไหมมันคิดแล้วเห็นไหม
ก็ได้ ก็ได้หนูเป็นคนที่คบคนที่ภายในไม่ได้ภายนอก
อ๋อโอเคภายในพี่ก็แย่กว่าภายนอกอีก <laughs> อ่ะฝั่งนี้บ้าง
ค่ะถ้าถามตามลงนะคะเราก็เห็นรูปร่างหน้าตาเขาก่อนเนอะเราถึงจะตัดสินใจว่าเอ้ยคุยหรือไม่คุยเพราะฉะนั้นเลือกหน้าตาค่ะยังไงก็แบบทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าแบบมีแรงแบบกลับมาเหนื่อยๆเห็นผู้ชายหล่อๆอะไรอย่างงี้
อ่ะ คือเหมือนสบายใจก่อนในแว็บแรกคือนิสัยเราไปศึกษาเอาได้ถูกไหม
ใช่ ใช่
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าหล่อแต่นิสัยไม่ดีก็ไม่ได้นะจ๊ะ
อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้ ทีมนิสัยรวยค่ะ
<laughs>
อารมณ์ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
แต่หน้าแบบว่าหน้าเบิร์นมาเลยนะ
อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แบบหน้าแย่แบบแย่มากแต่แต่รวยอ่ะ มันไม่มีความรู้สึกแวบแรกเลยเหรอว่าเฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้จริงๆมันไม่สบายตาเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ชอบคนที่คุยด้วยแล้วเข้าใจมันน้องใช
อ๋อ่
แบบนั้นมากกว่า feel นั้นมากกว่า
คือหน้าตาแบบมันเป็นแบบเหมือนว่ามันเป็นของแถมไหม
ก็เอาไว้แบบ
เป็นกำไรเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูใช่
คือฝั่งนี้เหมือนกันเลย
ใช่
ขอทั้งหล่อทั้งรวยเลยได้
ทีมเดียว
อ๋อขอทั้งหล่อทั้งรวยไอ้ฝั่งนู้นออกแนวโลภด้วยนะฮะอ่ะถ้ามีแฟนแล้วสมมุติถ้าให้เลือกระหว่างแฟนที่เป็นดาราศิลปินนักร้องกับนักกีฬา
ฝั่งนี้ชอบนักกีฬาหรือเปล่า
เลือก
ไม่ฝั่งนี้ชอบ
ชอบดาราเหรอ
ดารานักแสดงมากกว่า
แล้วเราจะไม่หึงหวงเหรอถ้าเป็นดารามันต้องเจอผู้หญิงเยอะเจอสาวเยอะอะไรเงี้ย
เข้าใจกันและกันเพราะเราก็มีงานของเราที่เป็นแบบนี้เขาก็ต้องเข้าใจเรา
อ๋อเออเออเออก็น่าสนใจฝั่งนู้นล่ะทางนู้นล่ะ
ค่ะก็ชอบนักแ
อ่าไม่ได้ชอบแนวนักกีฬาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค
โอเคค่ะหุ่นดี
ได้หมด ไอ้ฝั่งนู้นดูเหมือนได้หมดทุกอย่างเลยนะเออเอาฝั่งนี้บ้าง
ค่ะอันนี้คือต้องเลือกแล้วว่าแดงกับนักกีฬาใช่ไหมคะ
อ่าใช่สองแนวอ่ะ
หนูขอเป็นนักกีฬาดีกว่าเพราะว่าหนูอ่ะถ้ามีแฟนหล่อหนูแบบขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อืม เมื่อกี้เรายังบอกเรายังไม่เอาหล่ออยู่เลย
<laughs> ไม่ถ้าแบบพี่ให้หนูเลือกไงหนูก็เลือกว่าเออหนูไม่เอาหล่อนะ
อ่า อ่า
เอาแบบธรรมดาก็พอ
อ่าแต่ถ้าจะเลือกระหว่างดารากับนักกีฬาเลือก
นักฟุตบอลนักกีฬาดีกว่าเออนัก
นักฟุตบอลอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้อยู่
นักยกน้ำหนัก
ก็ชอบนะ
โหมาตันมาเลยนะได้เหรอ
ก็ชอบ
อ่าโอเคอ่าทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ส่วนตัวชอบนักกีฬาค่ะเพราะว่าตัวเองอย่างทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องควบคุมเรื่องน้ำหนักถ้าเกิดแฟนเล่นกีฬาพาเราไปออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพากันไปแบบทำให้ชีวิตเรา
อ่า อ๋อ อ่า
healthy อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีเนอะ
อื มเออเออเขามีเหตุผลนะอ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกัน มีแฟนไปเที่ยวทะเลหรือภูเขา
เชอรี่ชอบทะเลค่ะ
ทะเลค่ะ
ทะเลเหมือนกัน
อ่าฝั่งนี้
ทะเลเหมือนกันค่ะ
ทะเลเหมือนกันค่ะ
สาวๆส่วนใหญ่ก็ต้องทะเลเนาะคือชอบทะเลเพราะอะไรอ่ะ
หนึ่งเลยคือมันได้มองไปที่ไกล
ไม่ขึ้นไปบนยอดเขาอ่ะ
ๆไม่มันไกลแบบกว้างอะค่ะใช
อ๋ อ่
แล้วก็แบบว่ามันสบายตา
อ่าอ่าอ่ามันดูสบายกว่าใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ชอบใส่บิกินี่ค่ะ
อืม
โรแมนติกค่ะ
อ่าโรแมนติกอ่าอันนี้เหตุผล
จริงๆหนูอ่ะเคยมีแฟนไปทั้งทะเลและภูเขาหนูเลยตัดสินใจได้ว่าหนูอ่ะชอบทะเลมากกว่าเขาเพราะว่าขึ้นเขามันเหนื่อยมากพี่มันแบบมันเหนื่อยจริงๆนะแล้วคืออย่างเราอย่างเงี้ยขึ้นเขาขึ้นไปก็ไปซับหน้าเลยมันก็ไม่ใช่ทะเลดีกว่า
อ่า อ่า อ่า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 
อืม
อ่าโอเคสรุปทะเลนะ
เย็นดีอืม
นี่ทะเลเหมือนกันมีเหตุผลไหมมีเหตุผลไหม
ใช่ค่ะ ส่วนตัวชอบ แล้วไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทานอาหารทะเลที่สดและใหม่เนอะมีเหตุผลอีกแล้วใช่ค่ะประมาณนี้
อืม เออ อ่าดูมีเหตุผลตลอดเลยอ่ะแล้วทั้งหมดทั้งมวลถ้าจะไปเที่ยวทะเลใช้รถอะไรไปดีฮะ
อ๋อ หนูรู้ค่ะ
ตัวเล็ก
ต้องนี่เลยค่ะ Suzuki
Suzuki Swift ของเราใช่
เออ โอเคน้องมีอึกอักนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายจบสวยแน่นอน <laughs> อ่ะขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะสำหรับ IG นะคะก็เป็นตัว KANTAMAS แล้วก็ตัว Z ค่ะ
น้ำผึ้งนะคะก็เป็น NAMPUENG แล้วก็ตัว Z เหมือนกันค่ะ
ค่ะนุกค่ะนุกก็เป็น NUK นะคะ underscore ค่ะ JARIYA นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมอ่ะฝั่งนี้
ค่ะตังเมนะคะเป็นตัว T ค่ะแล้วก็ตัว M แล้วก็จุดนะคะ PNCP ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะเฟมนะคะสำหรับ IG ชื่อ famest.s ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะคะ
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์กัน แล้วก็ฝากแวะมาดูรถ Suzuki ที่บูธของ Suzuki ด้วย มีหลากหลายรุ่นให้เลือกใช้ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะ ก็ลองเข้ามาดูโปรโมชั่น ลองเข้ามาดูรายละเอียดของรถได้ที่บูธของ Suzuki นะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก่อนจะลากันไปฝากไว้ด้วยกับ Jacklekk Channel นะ ฝากดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวช่วงนี้จะขยันทำให้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็แนะนำกันมาในคอมเมนต์หน่อยว่าอยากให้ JACKLEKK เนี่ยไปสัมภาษณ์ใครกับช่วง Q&A นะ เดี๋ยวจะ active ให้มากที่สุดตอนนี้ list รายชื่อศิลปินดาราเยอะแยะมากมายระดับเซเลบริตี้ทั้งหลายเนี่ย ที่ติดต่อไปเขายังไม่มานะฮะ เดี๋ยวจะหาคนที่เขายอมมาให้ก่อนกันละกัน แต่รับรองว่าจะขยันทำ Q&A ให้มากขึ้น เจอกันต่อไป EP หน้าคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ JACKLEKK ด้วย อย่าลืมมาดูรถที่บูธ Suzuki ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ขอขอบคุณ Carlsberg Suzuki Swift GL Max Edition เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมองที่สุดของ Eco Car ที่โดดเด่นเหนือใคร สปอร์ตกว่าที่เคย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดดเด่น สะดุดตา ตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ และชุดสติ๊กเกอร์ Max Edition เท่ มีสไตล์ ประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ ที่ให้ทั้งสมรรถนะทรงพลัง ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ากับเครื่องยนต์ Dual Jet หัวฉีดคู่ และขับขี่ได้อย่างมั่นใจกับแพลตฟอร์ม Hardtech ปอร์ตเร้าใจ โฉบเฉี่ยวทุกสายตา Suzuki Swift Max Edition ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th.